ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บอย ชาแนล สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปูกระเบื้องผนังนะครับ นี่ครับ บ่าวเจมส์สกลคนไทยญ้อนะครับเด้อ
สวัสดีครับผม
กำลังเป็น เพิ่นเป็นช่างปูกระเบื้องผนังนะครับ นี่ครับ เมื่อวานนี่ปูกระเบื้องพื้นกับเสร็จสิ้นแล้วครับเมื่อวานนี่ นี่ครับ มาเบิ่งห้องนี้ครับ ห้องนี้นะครับ ช่างเพิ่นก็กำลังปูนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดช่องใหม่อยู่ครับ ผู้ใหญ่เซเว่น ถ้าติดตามเพิ่นเด้อครับเด้อ ประมาณนี้นะครับ ทีมงานก็บ่มีผู้ใดแล้วครับ ผู้เก่านะครับ เสี่ยคมครับ
สวัสดีครับ สบายดี
อันนี้ก็ผู้เก่าครับ ถอดเสื้อคือเก่า หันหน้ามาได้ไหม ปลาแวงคลองตายครับ เออ แซ่เบิดนั่นล่ะ อันนี้ปูนปูกระเบื้องผนังนะครับเด้อ ผสมปูนกาวนะครับ
ปูนรีแลกซ์ครับ
นะครับ ช่างเพิ่นกำลังปูนะครับ มื้อนี้มาเป็นตากล้องครับ บ่ได้ปูครับ ปล่อยช่างใหญ่เพิ่นปูนะครับ ครับ หลังจากปูได้สักพักแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาสิประมาณนี้นะครับ ลายงามอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ นะครับ กระเบื้องผนังเฮาก็ใช้นี่ครับ ตะปูสองคือเก่าแล้วครับ เพื่อล็อกร่องนะครับ ให้ร่องมันตรงนะครับ ให้มันงาม นี่ครับ บัดนี้เฮาสิปูฝั่งนี้ต่อนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ครับ ปูฝั่งนี้ต่อแล้วก็สิมาเก็บเศษด้านประตูนี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ครับ ถ้าเบิ่งผมปูด้านนี้ก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ข้างนี้ ผมปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเก็บเศษครับผม นะครับ เศษที่ผมยังไม่ได้ติดนะครับ อันนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้ครับ แต่ฝั่งนี้ผมเก็บเศษเรียบร้อยแล้วครับ เก็บเศษแล้วเบิดแล้วก็คือ ทำความสะอาดครับผม ทำความสะอาดแล้วก็ยาแนวครับ นะครับ ช่างใหญ่เพิ่นกำลังสิเก็บเศษหม่องนี้นะครับ น้ำเสาผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ฮูน้ำก็เจาะแบบนี้นะครับเด้อ เจาะแบบนี้แล้วก็เอาไว้สำหรับขันก๊อกเข้าครับ ใส่ก๊อกน้ำครับ นี่ สำหรับใส่หัวฉีดนะครับ ตัวนี้ใส่น้ำดีครับ น้ำดีใส่ชักโครกครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมรอเบิ่งตอนเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนที่ผมยาแนวเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับ เพราะมันบ่มีผู้ถือกล้องให้นะครับ ครับผม เด้อครับพี่น้องเด้อ สิพามาเบิ่งวิธีปรุงยาแนวนะครับ นี่ครับ ยาแนวที่เพิ่นปรุงนะครับ อย่าใส่น้ำหลายเด้อครับพี่น้อง ใส่น้ำหลายมันสิเหลวเด้อครับ มันสิอัดฮูบ่อยู่เด้อครับ
คนให้มันเข้ากัน
ครับ คนให้มันเข้ากัน ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าครับ ถ้าคนบ่เข้ากันมันสิตีกันครับพี่น้อง ผิดกัน ผิดท่าบ่ได้ครับ
เคยเห็นก็ถาม
เด้อครับพี่น้อง หลังจากที่ปูเสร็จแล้วครับ ครับ บ่าวเพิ่งสกลคนไทยญ้อครับผม เพิ่นมายาแนวกระเบื้อง
เฮาจะใช้แตะเก่าก็ได้ครับ หรือว่าเป็นบัตร ATM เก่า หรือว่ากระติกอ่อนๆ ก็ได้ครับ นี่ครับ ตุ้ยเข้าไปนั่ง เดี๋ยวบอกกันแล้วว่า
ดาวเทียมบ่ครับ
บ่ อันนี้เป็นแกลลอนน้ำมันเก่านะครับเด้อ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเด้อ แล้วเสียงจักหน่อยครับ
บ่ว่าเพิ่น นี่ครับ เฮาปูแล้วหน้าตาสิประมาณนี้ครับ นี่ครับผม ช่างเพิ่นกำลังยาแนวนะครับ ขั้นตอนต่อไปยาแนวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ช่องเพิ่นติดตามแล้วครับ ผู้ใหญ่เซเว่นครับ ครับผม
แต่เราจะเปิดตัวครับ
แต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่เปิดครับ อ้าว นายช่างเข้ามาเพิ่มอีกครับผู้หนึ่ง มา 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 เข้ามาครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาครับ นายช่าง นายช่างเอารถเข้ามายังครับ คุณครับ นายช่างเอารถเข้ามาตรวจงานครับผม ยาแนว เพิ่นก็สิยาไปตามฮูนี่แหละครับ นะครับ
ลอง ลอง ลอง
ตามร่องแนวกระเบื้องนะครับ
ตามฮู ฮูกระปูอะครับ
ฮูกระเบื้องครับผม เพิ่นก็ยาไปเรื่อยๆ จนสุดพุ้นแหละครับ จนแล้ว แล้วเพิ่นก็สิเช็ดนะครับ หำ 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 อย่าเคาะ อย่าเคาะ มันสิแตกกระเบื้องนะ ช่างใหญ่ก็โอนอัวครับนี่ครับ หำ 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 หันหน้ามาหน่อยแม่นี่ โม โม โอ้ จ๊ะ เออ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ โหน โอ้ จักแม่นพี่สันนะครับ ช่างเพิ่นเริ่มยา นี่ครับ อีกผู้หนึ่งก็ถอดเสื้ออยู่นี่แหละครับ
ไว้กับลมแดด
<laughs> คำเข้าไปอยู่ในห้องน้ำเบิดก็คือสิบ่มีอากาศหายใจครับ ใหญ่ตุ้ยปานนี้ <laughs> นะครับ อาจารย์แหวงครับผม อาจารย์แหวงของกายครับ เสื้อบ่มีใส่คือเก่าแล้วครับ นะครับพี่น้อง ยาแบบนี้ไปจนแล้วพุ้นละครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเสร็จนะครับ ตอนเสร็จยาแนวออกว่าสิงามปานใดนะครับ ถ้าเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังเริ่มเช็ดยาแนวนะครับ นี่ครับ ที่เช็ดแล้วก็เป็นอันนี้นะครับ เพิ่นเว้าเอาหยังยาสติ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ยาสีฟันครับ
นี่ นี่ อันนี้แหละครับ แตะฟองน้ำนะครับ ตัดแล้วก็เฮ็ดแบบนี้เลยครับเด้อ นี่ ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามายาครับ ใส่ยาแนวแล้วก็ยาไป
เป็นโรคทางมันเปื้อนคุณ
ช่างเพิ่นทุ่มเทขนาดครับ ถอดทั้งเสื้อครับ
มันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนแหม
ฝากแหน่เด้อครับพี่น้องฝั่งลาวก็ได้ ผู้ใดเห็นผู้นี้ก็เบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ เสี่ยคมกับอาจารย์แหวง ของตายครับ ผู้เซ็ตครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนบัดแล้วแล้วครับ ว่าสิงามปานใดนะครับผม ครับพี่น้อง งานกระเบื้องก็เป็นที่เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จยาแนวแล้วครับ เสร็จยาแนวเรียบร้อยแล้วครับ ฝาผนังนะครับ นี่ช่างกำลังยา
มาเบิ่งหน้าเด้อ
ช่างเพิ่นกำลังยาพื้นนะ ยาแนวพื้น อันนี้เพิ่นยังบ่ได้เสร็จเด้อครับเด้อ ที่แดงๆ นะครับ เป็นยาแนวครับ แต่ผนังเพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับผม ปูกระเบื้องผนังก็ประมาณนี้นะครับ งามบ่งามก็จะเว้ากันนะครับพี่น้อง ฮะ อันเด้ฮะ
เฮ็ดบ่ได้ตัวนั้น ยอม
โอ้ย
อีหลี
เฮ้ย เข้าไปยาแม่มึงนะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนซะ
โอ้ย อยู่นะดิ โอ้
มันบ่เต็มครับตัวนั้น เดี๋ยวช่างเพิ่นเข้าไป
บ่ครับ
ยาใหม่
บ่เป็นนำเพิ่น
บ่เป็นนำคนยาบ่ครับ มีเหตุผล นั่น
บ่ครับ
เต็มบ่ครับ
เต็มแล้วเนาะครับเนาะ
เต็มไปเบิดเลยครับ บ่เปลี่ยน <laughs> บ่เปลี่ยน เอาครับผม งานกระเบื้องก็ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับว่าสิพาไปเฮ็ดหยังครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับ
ฝากหน่อยเด้อครับเด้อ บ่าวเจมส์สกลคนไทบ้านเด้อครับ
ครับ ฝากช่องเพิ่นนี่เด้อครับ บ่าวเจมส์สกลคนไทญ้อครับผม
คนไทญ้อครับผม
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ